ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Hero Simulator นะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปสอนวิธีหาหินดำนะครับ หายังไงให้เร็วที่สุดนะครับ แต่พี่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนก็พี่คิดค้นวิธีนี้ได้สักพักหนึ่งแล้วเมื่อคืนนะครับ พี่ทำการบ้านว่าทำยังไงถึงแบบได้หินดำเยอะๆวะทุกคนแบบทำยังไงวะทำยังไงวะแต่พี่ได้คิดไอเดียสมองพี่อะทุกคนตอนแรกคือสมองพี่แล่นแล้วไงคือตื่นมาแล่นเลยว่าเอ้ยเฮ้ยทำคลิปแบบนี้ดีกว่าหินดำน่าจะตกเยอะนะครับทุกคนแบบพี่เพิ่งตื่นเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูว่ากี่โมงนะครับเพิ่งตื่นนะครับ10โมงนะครับ10โมง10โมงนะครับทุกคนอันนี้คือแบบพี่เพิ่งตื่นมาเลยแล้วก็พี่ก็แบบคิดค้นวิธีนี้น่าจะได้นะครับ วิธีนี้น่าจะสำเร็จนะครับคือ4นาทีนะคือมันอุกกาบาตอะตกแน่นอนครับไอหินนะไอหินห่างดาวนั่นน่ะน้องๆลองคิดดูว่าทำได้หรือเปล่านะครับ4นาทีถึงหินจะตกมาในแมปเรานะครับ ทุกคนลองคิดดูว่าทำได้หรือเปล่าใครคิดได้แล้วลองคอมเมนต์นะครับทุกคนถ้ายังไม่รู้นะครับไปดูเลยดีกว่าทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยละกันทุกคนก็พี่ก็เปิดกล้องแบบ2 เดือนแบบเปิดทงเปิดทีอะดูดิ2 เดือน ก็อย่างแรกนะครับทุกคนน้องๆก็ต้องไปเซิร์ฟโซโล่นะครับวิธีหินดำนะครับวิธีหาหินดำที่เร็วที่สุดนะครับเร็วมากๆเลยนะตอนนี้หินดำนะครับนะตอนนี้หินดำมัน drop แล้วนะ 5% นะทุกคนลง dungeon แล้วก็ หาตัวเขียวหินอุกกาบาตนะครับประมาณ3อันนี้นะครับที่ หินดำตกนะครับหินทุกแร่หินแร่หินอะไรเนี่ยคือที่มันตกไอ้พวกหินแร่พวกเนี้ยหินดำหินแดงหินเขียวหินทองนะครับมันก็มาจากอุกกาบาตแล้วก็ลง dungeon แล้วก็ตัวเขียวนะครับที่หลักๆมันมานะครับทุกคนนะตอนนี้นะทุกคนก็ให้น้องๆไปเซิร์ฟโซโล่นะครับไปที่เซิร์ฟโซโล่นั่นเองนะครับที่พี่คิดค้นเมื่อคืนแหละพี่ก็นั่งคิดอยู่เฮ้ยถ้าเราไปเซิร์ฟโซโล่อะทุกคนแล้วก็อุกกาบาตมันจะตก4นาทีใช่ไหม dungeon มันจะมาทุก4นาทีเหมือนกันทุกคนโคตรดีแต่ dungeon พี่ก็ ถ้าใครมีเวลาว่างๆ หรือฟาร์มเงินไปด้วย ก็แนะนำไป dungeon นะครับ แต่พี่จะเอาแบบหินอย่างเดียวนะทุกคน ก็ตอนนี้มันอัปเดตเวอร์ชัน 1.3.6 แล้วนี่เราก็ไปดูที่ dungeon นะครับ dungeon เซิร์ฟเซิร์ฟโซโล่คือ dungeon เซิร์ฟโซโล่มันจะเปิดทุก 4 นาทีนะทุกคน re เซิร์ฟ re เซิร์ฟเห็นไหมมันจะเกิดทุก 4 นาทีกว่าๆนะครับคือแล้วพี่คำนวณแล้วทุกคนไอ้4นาทีเนี้ยสมมุติถ้า dungeon เปิดใช่ปะอุกกาบาตมันก็จะตกครับทุกคนไอ้ที่เรารออุกกาบาตตกเราก็ไปฟาร์มได้นั่นเองนะครับทุกคนหาตัวเขียวได้นั่นเองนะครับถ้า dungeon มันเปิดนะครับมันจะแจ้งเตือนตรงหน้าจอเรานะครับทุกคนมันไอ้สีเขียวอ่ะมันจะแจ้งเตือนว่าเปิดแล้วมันจะเปิด1นาทีนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนนี่แล้วก็ฟาร์มตัวเขียวไปก่อนนะครับทุกคนเผื่อได้ ไอ้นี่มานะครับหินดำมานั่นเองนะครับณตอนนี้คือดาบพี่ยังไม่ตกเลยนะทุกคน <laughs> ดาบพี่ยังไม่ตกเลยไอ้ดาบลับอ่ะดาบลับไอ้ดาบไททันอ่ะยังไม่ตกเลยนะครับเพราะพี่ยังไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับพี่ฟาร์มเพราะเฉพาะแบบ stream นะครับแต่ไอ้พวกเปิดไข่พี่ก็ฟาร์มหลัง stream นั่นเองนะครับทุกคนหาดาบมันจะได้ไม่เปื่อยนะครับแต่ถ้าเปิดไข่ในไลฟ์สดมันก็จะเบื่อๆใช่ไหมล่ะพี่เลยแบบเปิดไข่ตอนแบบลง stream แล้วก็ก่อนนอนนะครับพี่ก็เปิดไข่เล่นนะครับแต่ก็ได้มา3ตัวเองนะครับทุกคนตัวรับพี่ได้แค่3ตัวเองอะได้น้อยมากเลย <laughs> คนอื่นเขาได้ครบหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอไปเรื่อยๆครับทุกคนรอไปเรื่อยๆอะประมาณ4นาทีนะครับแล้วก็ตีไปด้วยหาตัวเขียวไปด้วยนะครับตัวเขียวมันก็สุ่ม drop นะทุกคนไออุกกาบาตดำนะครับไอหินดำอะทุกคนตัวเขียวมันก็ drop เหมือนกันนะแต่พี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่ได้เหมือนกันอ่ะพี่ไม่ได้ฟาร์มเลยทุกคนพี่ไม่ได้ฟาร์มด้วยคือ1เลยคือพี่ติดเรียนด้วยนะครับแล้วก็2ทำการบ้านนะครับผมประมาณนี้ครับพี่เลยไม่ได้ฟาร์ม AFK เลยครับ AFK พี่ก็ยืนเฉยๆอ่ะยืนตีบอสแล้วก็เปิดไข่นะครับถ้าทุกคนเข้ามาในเซิร์ฟน่าจะเห็นแหละพี่เปิดไข่ AFK ไว้นะครับเป็นทางเลือกหนึ่งที่หาหินแร่ได้เร็วมากๆเลยนะครับทุกคนวิธีนี้คือแบบโคตรดีอ่ะคือสมมุติถ้าเราได้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะทุกคนวิธีนี้โคตรดีอ่ะอันนี้คือดีมากเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับรอ dungeon เปิดก่อนนะทุกคน dungeon มันเปิดทุก4นาทีนะครับถ้ารีเซิร์ฟนะรีเซิร์ฟโซโล่อ่ะแล้วก็ดันมันก็จะเปิดแล้วก็อุกกาบาตมันก็จะตกอีก4นาทีนะครับเดี๋ยวเรารอเลยนะครับทุกคนนี่ทุกคน dungeon จะเปิดแล้วครับ1นาทีนะทุกคนเดี๋ยวเราก็รอนะครับรอให้มันตกก่อนนะเดี๋ยวมันใกล้ตกแล้วแหละอีก1นาทีมันตกนะครับไออุกกาบาตนะทุกคนเลยเรารอเลยอุกกาบาตตกคือถ้าสมมติ dungeon แจ้งเตือนสีเขียวไปกินนะทุกคนคืออุกกาบาตกำลังจะตกอีก1นาทีเหมือนกันนะครับมันจะตกพร้อมกันนั่นเองนะทุกคนแล้วเราก็จะรอนะครับว่ามันจะไปตกที่ไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรารอเลยพี่ขี้เกียจลงอ่ะมันน่าจะประมาณ15นาที20นาทีนะครับถึงด่าน70นะทุกคนคือพี่ลองคำนวณแล้วประมาณ20นาทีคือพี่ลงนะคนเดียวนะครับ20นาที20นิดๆนะครับพี่ลงถึงด่านที่70นะครับถ้าไม่ได้หินดำมันก็เสียเวลา20นาทีใช่ไหมพี่ลองคำนวณแล้วว่าถ้าเรารออุกกาบาตตกทุก4นาทีแล้วก็ได้4ครั้งเข้าใจไหมแล้วก็จะมีโอกาสได้หินดำ4ครั้งหรือเปล่าโอกาส4รอบเห็นไหมมันตกแล้วทุกคนอุกกาบาตตกแล้วตอนนี้ไปที่ด่านมดนะครับอุกกาบาตตกที่ด่านมดนั่นเองนะครับเราจะไปรอดูว่าเราได้หรือเปล่านะครับนี่ไงอุกกาบาตอยู่ข้างบนนะครับเฮ้ยขอให้มันได้เถอะคลิปได้สวยๆนะอุกกาบาตขอให้ได้เถอะหินดำมันจะได้คลิปสวยๆนะครับออกมาสวยนะ ถ้าไม่ได้ก็ขออภัยด้วยทุกคนคลิปนี้นะทุกคนแต่ขอให้ได้แล้วกันวิธีนี้น่าจะดีที่สุดโอเคที่สุดนะครับที่พี่มองว่านะโอ้ได้หิน ได้หินทองมาทุกคนได้มา 30 อันนะครับแล้วเราก็รีนะครับรีเซิร์ฟโซโล่ต่อนะทุกคนแล้วก็รอรีอีกสมมติถ้าเราตีอุกกาบาตเสร็จใช่ไหมแล้วก็รีเซิร์ฟโซโล่ต่อนะครับเพื่อรออีก4นาทีเราจะได้อุกกาบาตอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะทุกคนวิธีนี้น่าจะโอเคที่สุดนะครับวิธีได้อุกกาบาตนะทุกคนแล้วเราก็รอนะครับรอ dungeon เปิดเหมือนเดิมนะครับพี่เลยแบบลองเลือกวิธีนี้ดีกว่านะครับแบบรออุกกาบาตตกดีกว่านะครับทุกคนก็เราก็ทำไปเรื่อยๆครับทุกคนณเวลาที่เรารออุกกาบาตใช่ไหมเราก็มาตีพวกเนี่ย monster เล่นนะครับเผื่อแบบตัวเขียวเกิดใช่ไหมแล้วเราก็ได้มีโอกาสได้หินดำอีกนะครับหินแร่อีกนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคนณตอนนี้นะที่พี่ทำนะครับวน loop ไปเรื่อยนะพี่เลยแบบคิดค้นนะวิธีหาวิธีนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วแหละวิธีหาหินดำแล้วก็หินอย่างอื่นนะครับแร่เขียวแร่ทองนะครับประมาณนี้ครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ NamDaeng ด้วยนะครับทุกคนใครยังไม่กดติดตามกดให้พี่ด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กันเยอะๆนะครับก็จะได้มีคลิปดีๆสาระดีๆแบบนี้มีอีกนะครับทุกคนอาจจะมีสาระไม่มีสาระก็กดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you ครับบ๊ายบาย
Together, but it's someone that pretend just break me down forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you, oh baby. ถึงแต่เรื่องเธอทั้งคืน Maybe wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงลึกขึ้น Baby, get you off my life, sweetheart, do you know?